สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเพื่อทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องคำพี่น้องเอ้ย จักสิว่าแนวใดเนาะ เออพี่น้องเอ้ยเฮาว่าสิอันนั้นอยู่ <laughs> พี่น้องน้องคำว่าสิเปลี่ยนชื่อหลายๆชื่อเพจชื่อ YouTube นี่ก็ได้ เว้าอย่างยากซะ ใส่น้องคำอย่างเดียวก็จบเนาะบ่ต้องว่าน้องคำนำโชคก็พอ มันยาวไปพี่น้องเอ้ย น้องคำว่าน่ะได้ แม่นบ่บ่าวตาย
เอาที่เธอสบายใจ
เอ๊ะ มีการร้องเพลงอีกแล้วพี่น้อง
ยาวหลายลืม
สบายดีพ่อพี่น้อง ทำงานต่ออีกมื้อหนึ่งพ่อพี่น้องเอ้ย
โอ้เพิ่นสาบไปได้หั่นเนาะ
บ่มันว่ามันน่ะมันอะไร
โอ้
เอาใส่มัน
ติดอันน่ะ
เต็มไว้บ่ให้มัน
มีแต่พอน้องบิวใส่แดงอย่างเดียวเหมือนนี่
ติดปูน
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
ดินจีมันขดมันลุกเข้าไปเฮาอันนั้นเลยก็เลยเติมให้มันนำ
เออ เออเออ
ติดปูนใส่
ติดปูนใส่มันนะ
แต่เรามันบอกค่ะ
แม่น ยังแต่ขันห้องกลางบัดนี้ มาผู้เดียวบ่ <laughs> แล้วบ่สามคนบ่บ่ตาย บ่สร้างหั่นน่ะ
สามคน
ขาดผู้หนึ่ง
เอออัน ผู้หนึ่งบ่ได้มานะ
ขาดในขาดผู้หนึ่งเพิ่นเข่านะแซงบ่ออกก็เลยเพิ่นก็เลยหว่านใหม่อีกรอบหนึ่งว่ะ
โอ้เฮาคิดว่าเพิ่นอัดซ้ำมาแล้วเมื่อวาน <laughs> มาสามคนพี่น้อง พอน้องบิวเพิ่นเฮ็ดแล้วสองอันเมื่อวานสองข้าง จนมืดมาเฮ็ดผู้เดียวเนาะ เมื่อวานนี่ปูนบ่เบิดจักเทื่อพอน้องบิวอะ
ก็เลยทำโอไปเลยซะเนาะ
เออ จนดึกพุ่นน่ะแม่นทุ่มหนึ่งพุ่นบ่เมื่อคืน จนดึกเพิ่นจังได้แล้วเพิ่นเฮ็ดเมื่อคืนพี่น้องเอ้ย คิดว่าเพิ่นสิบ่มาแล้วเพิ่นก็ยังได้มาคือเก่าเนาะ เดือนกว่าๆจังใช้เดือนกว่าๆเนาะ เขาหน้าแซงก็จนน่ะพ่อลกหมัดแล้วไปจัก
โอ้ยว่าสิมาแต่เฮิงแหละเพิ่นพยาธิโควิด
โอ
ช่วง้
พยันโควิด
ช่วงที่ว่าแล้ว
ทีมงานเฮามารวมตัวกันแล้วเรียบร้อยแล้วว่าสิมา
เฮาเมื่อคาบเมื่อวานเด้ พอดีมาเพิ่นออกมาตรการช่วงสิฮอด
ของมาเต็ม
สิ้นปีเมื่อกี้นี่เด้
โดย
ก็เลย
ทางนี้ก็ย่านซุมเฮาเฮาก็บ่ได้มา
<laughs>
ต่างคนต่างอันนั้นเพราะว่า
แต่บ้านเฮาก็ บ่มีบ่แม่นว่าขีดอันตรายดอก
ธรรมดาเนาะ
สีเหลืองเฝ้าระวังคือกันยังบ่ถึงขั้นว่าสีแดงดอกยังบ่อันเป็นบ้านอันว่าสีแดง
เออ โดย เพิ่นใส่ร่องอันร่องแบบเฮ็ดแบบอันตั้งเป็นเหลี่ยมแล้วงาม ลูกแก้ว
แม่นแล้วแต่ผู้มัก
แม่น
ตั้งแบบสี่เหลี่ยมก็มีผู้ตั้งรูปดอกจันก็มี อันนี้ก็ตั้งรูปดอกจันเนาะ
แม่นตั้งหูดอกจันนั่น
ตั้งเป้าไว้ก่อนพี่น้อง
แม่นปะพากันไปกินข้าวเนาะ
กล้าก่อน
มันแข็งน้อยหนึ่งมันหมามันแข็งเลยครับ
แม่น
มันก็ง่าย อันนี้มันซุนซุนเลยมันเยอะเยอะเยอะยะยะยะมันตกเขาต้องวางให้มันแน่นๆนิดหนึ่งแล้วกะป้าให้มันแข็งมันมังซะก่อน
แม่นเฮาจังตั้งสบายมืออีกไปซูนแห้งบัดสิตกเนาะ
แม่นแหละ
ปะไผเบิดหรือยังปูนไปกินข้าว พอน้องเดือนน่ะนี่อยู่ข้างทางนี้ ทางนี้ก็ใส่ลูกแก้วคือกันบ่
บ่ได้ใส่
โอ้ ใส่แต่ทางนอก
ตัวนี้มันเป็นโต๊ะทางในเขาห้อง พอใหญ่ว่าใส่ข้างนอกใส่ข้างนอกเลยดีรอบนอกพอมันจะ
แม่นแม่น <coughs> นี่จึงก็สิดีใจอยู่ดอกเพิ่นอยากนอนตารางรายเดือนแล้วเนาะ เพิ่น
บ่ต้องต้องขนาดนั้นมันจะง่ายง่ายมาก
แม่น
ขึ้นเทิงนี่ขึ้นง่ายลงง่าย
แม่น
แล้วก็
แม่นแกงเขียวสุกผักแล้วก็ย่างปลาหมึกแจ่ว
สวัสดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวเด้อ
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวตอนเช้าๆ กินสามคนเพิ่นคือเก่าแล้วแหละสร้างเฮากัน กินข้าวสิสวยๆแหน่เนาะมื้อนี้เมื่อวานนี่ก็สวยวานนี่กะ จนบ่าย2จะได้กินข้าวอันเพลนวาน ใช้กันกินข้าวสวย พ่อใหญ่จ่อยเป็นไงเลยมาพอมา
แกงเขียดน้อยนี่
ต้องมีหอยน้ำอีกได้อันดูอีปุ๋ยนะ
ผักบัวหมดเลย
แม่น
ใส่ผักชีเลยหอม เอาตามปีกระลาดมันเลย
หอมขักแล้วบ่
อืม
สวัสดีพี่น้องที่เขาเศร้าทำกันเด้อ
จับเอา <laughs> บ่ตายหยกๆยังได้ <laughs> มันอ่ะนะแสงแดดอะไร มันอ่ะนะแสงแดดนะ เบิ่งพี่น้องไผใหม่มาแต่ทางใดอะนะวุ่นๆอยู่ ไผใหม่โหลดบ่เลิกโหลดไผโหลดควันแนวนั้นนะ โหลดไผพอนะ
มันสิบ่มืดละสองตุ๊กคุณน้ำมันเครื่อง
ป้า <laughs> พี่น้อง <laughs> อิ๊ว เพราะมันลีนมันเบิดน่ะมันไหมลีนได้น่ะนะ
อืม ลิ้นขึ้นเขาไพ่นะมัน
สำออนพี่น้องสมันจูนไห้ไปน้ำลังอยู่แล้วสำนีนะ
แต่
เออ
แบนเลย
ป้าควรโหลดได้พี่น้องทวนๆทางหลัง <laughs> แม่นถ้าก็บ่เคยเห็นไลฟ์ปานนี้จักเทื่อ
โอ้ยว่านนี่แห้งเยอะกว่านี้ถอยหลังต้องเป็นหนทาง
ก็ใช้หนังอ่ะ
โหลดแล้วนี่
อืม
บ่รถพ่วงว่ะ
พวก
โอ
สอง้ล้อ
เห็นแกควรรำแล้วน่ะ กุ้มกุ้ม
เฮ้ยเหอะทาง
ปาดเถอะ
ไอ้ต่อยคนหอยวาง
น้องนาด
มันท่วง
พอยังจอยจูบบ่ได้
เป็นคนใหญ่ ต่อยผมแตกมาหนึ่ง
บ่แตกยาวตื่น
รับยังไม่เป็นเนาะ
อุ้ย
อ๋อผมบอกเขียนขึ้น มาปะนั่น
อากาศมันเย็นได้เมื่อคืนนี่ทุกคนเป็นยัง
นี่แกหมอ โอ้ยเขามีแย่งขึ้นอยู่ว่าฉันจะเอาแก
ขุบเอานะ ขุบเอาบอลหรือสอนนะ
กุ๊ก
เออ
ตั้งมาให้มันลงน้ำ
เออ
มันเต้นมาตามหมูหลายขนาด
ฮะ เออ เออโดย
เป็นป่องเลย
<laughs> เป็น
ในหัวยังมีน้ำอยู่นะ
มันโตลงในน้อง
<laughs>
หลาย
กินข้าวยามมื้อเช้าไปเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ สมผักเสียนเฮานี่คู่มื้อ
บ่จักหัดเอาสิกุกมันหลาย
เออสมผักกาดเนาะ
โตลงน้ำ
ห้องมีอยู่ในสวนผักกัน กินผักหลายก็มีวิตามินพี่น้องเอ้ย
ต้นพายไม่น้ำก็น้ำพายแล้วสูงเลยไก่
คันว่า ซุ่มแซวกัน
อืม
คุยกันกินข้าวอร่อยอร่อย
มันไม่แย่งมันแย่งกลาง จึงไป
โซ่โซ่โซ่
มันเต้น
นั่งกินข้าวเอาไว้
เป็นทงเป็นทงทง
โซ่โซ่
จะเอา อย่างเคี้ยวให้
บอกมันเนาะ
ป้องมันเขา
แถวแหลมเลย
ตอนเมื่อไหร่มันอยู่ในหวยนะครับ มีแต่บ้องมันเขา เขากลางนะครับกับ เอาไม้กวดสวดๆมันไปลองเตะเขาเตะเขา อ๋อเก็บเอา มันยังไปมันยังบอกคุบน้ำ อันนี้มันอยู่แน่นะหวยยันคุบน้ำเนี่ย หมาคุบแห้ง
แม่นต้องเอามากันนะของเอา ถูกเอาถูกเอานะ
มันเต้นเขาแย่เขามันเต้นตำแย่ของแย่เขาคุบเอา
คิวตื่นแล้ว
นี่ได้สิ
นอนไว้ตื่นไว้เนาะ
นอนอยู่ลุมมันน่ะนอนบ่ได้ใส่เปเลยมันตื่นไว จะใส่เปเฮากลัวนะเฮิงหั่นแหละบอกว่าลงกันเอานอนเมื่อวาน
เขียนน้อยเขาเก็บผู้เดียวก็เลยได้หน่อยก็เลยแกงใส่ผักลาย
<laughs>
เพิ่นหาไหลกับนี่
บ่ให้ไอคิวไปแย่งกบนำเมื่อคืนแย่งเขียดนะ ไอคิว คิวจับกินหน่อยไหม <laughs> เป็นแสง <laughs> เป็นอะไรแกงเขียดน้องหนักแซ่บอยู่บ่
ยังอย่าบอกหรือว่าจะ
เติมอีกบ่
ต้องใช้เพิ่นใส่ยาผิดไปยาเขินบ่ได้กิน
<laughs> มาสั่งว่าเถอะเนาะบ่าวเรียกว่าสิบอล
ใส่ยาผิดเฮือนไปใส่ยาผิดเฮือนแล้วสิแล้ว
แปลกแล้วเพิ่นบ่ได้กินเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นอาศัยหยังเนาะ
<laughs>
ใส่ใจลงไป
เพิ่นใส่ใจเด้อเพิ่นใส่ใจเพิ่นว่า
มันบ่กินเนี่ยเฮาก็บ่อยากหากินปานใดแหละ
หยังลูก
อักสิเมิดแล้วบ่
เงอ อย่าเฮ้อเฮ้อเฮ้อ เพิ่นใส่ใจลงไปเพิ่น พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพาควรสิได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องลมซิงแห้งนะมื้อนี้
ไปดีพี่น้องไปดี
ว่าอากาศเย็น
แม่นลมอากาศเย็นๆ